พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
หก แปดสิบ ปี เกษตรนนทรี นำวิถีใหม่ ไทยยั่งยืน ได้ ณ บัดนี้
เกษตรแฟร์ปีนี้ ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ แปดสิบ ปี จะเน้นความเป็นนานาชาติมากขึ้น นั่นก็คือเราได้เชิญสถานทูตต่างๆ ซึ่งตอนนี้ได้ตอบรับมาแล้วประมาณ สิบสอง สถานทูต เพราะฉะนั้นงานเกษตรแฟร์ของเราจะก้าวสู่ความเป็นนานาชาติมากขึ้น อีกอันหนึ่งก็คืองานเกษตรแฟร์เนี่ยเดิมเนี่ยพื้นฐานจริงๆ มาจากการที่คณะอาจารย์นิสิตเนี่ยได้ค้นคิดนวัตกรรม หรือว่าค้นคิดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ใหม่ๆ เอามาโชว์ก็เอามาขายในงานเกษตรแฟร์ ปีนี้เราก็จะพยายามพลิกฟื้นให้ทุกคณะเนี่ยทำในลักษณะเหมือนในอดีต นั่นก็คือเอาผลงานวิจัยที่ได้ทำการเรียนการสอนเนี่ยในหนึ่งปีเอามาโชว์ หรือถ้าเป็นสินค้าที่ขายได้ก็เอามาขายในงานนี้ อันเนี้ยก็คล้ายๆกับการใช้งานเกษตรแฟร์เนี่ยเป็นห้องเรียนให้นิสิตกับอาจารย์ได้สอนได้เรียนกับสนามจริง อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะดำเนินการเพิ่มเติมในปีนี้ ถ้าจะบอกว่าตัวเด่นๆเนี่ยเด่นแทบทุกตัว แต่ว่าเราจะไม่เอาในลักษณะเนื้อหาที่เป็นสูตร Z เท่ากับ x บวก y เอามาเป็นโปสเตอร์แล้วปิด เราจะเป็นการแนะนำโดยการเอานวัตกรรมที่เป็นชิ้นงานจับต้องได้ คนมาเห็นแล้วสามารถดูและเข้าใจและเอาไปต่อยอดใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ อย่างเช่นเครื่องปลูกอ้อยเครื่องขุดมันสำปะหลังหรือแม้แต่ตู้เลี้ยงจิ้งหรีดอัตโนมัติพอประชาชนได้เข้ามาเห็นของจริง เขาก็สามารถที่จะไปต่อยอด หรือจะมาถ่ายทอดความรู้หรือวิชาการเนี่ยเอากลับไปใช้ประโยชน์ที่บ้านได้ เราก็ตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้ให้เป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆ นั่นก็คือเกษตรกรที่เขารองานนี้อยู่ที่ต้องการที่จะเอาสินค้าไม่ว่าจะเป็นมะขามหวานหอมกระเทียมต้นไม้สัตว์เลี้ยงได้เอามาจำหน่ายในงานนี้หลังจากที่ประสบปัญหาโควิดมา สองถึงสาม ปี และก็ที่สำคัญอาจารย์และนิสิตที่ไม่ได้ลงสนามตรงนี้มาหลายปีได้ออกมาทำกิจกรรมจริงๆ เพราะฉะนั้นงานนี้จึงจัดเป็นงานใหญ่ตั้งแต่ประตูพหลโยธินท่านนั่งรถไฟฟ้าสีเขียวมาเดินเดินเดินมาจนถึงท้ายงานประมาณ สี่จุดเก้า กิโลตอนกลับก็กลับรถไฟฟ้าสีแดงท่านจะได้รับความรู้มากมายในงานนี้และก็ที่สำคัญในงานนี้นะเราก็พยายามจัดให้เด็กเนี่ยเอาศิลปะและการแสดงเนี่ยออกมาโชว์ด้วยเป็นการฝึกให้เขาเนี่ยได้ทำงานจริงในสนามจริงงานเกษตรแฟร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราอั้นได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหลือประมาณ สองร้อย คิดว่าเกินนะคิดว่าเต็มแน่นอนงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่างานระดับประเทศเราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ท่านที่ได้รับข่าวสารอยากจะมาเที่ยวงานจะมาศึกษาหรือมาช้อปปิ้งหรือมาเดินชิมอาหารหรือมาเรียนรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับวิถีเกษตรเชิญมาที่งานนี้ได้ สามถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ธนกรโมทานะครับชื่อเล่นชื่อว่าเบียร์ครับเป็นนิสิตปริญญาโท จากภาควิชาเกษตรกลวิชานะครับผมคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมก็ตัวนี้นะผมก็จะเป็นเครื่องหรือว่าเป็นกล่องเลี้ยงจิ้งหรีดอัตโนมัตินะครับผมที่แบบมาเนี่ยก็คือ ช่วยนะครับผมลดพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับผมของเกษตรกรณปัจจุบันนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยปกติแล้วเขาจะเลี้ยงจิ้งหรีดกันในบ่อใช่ไหมครับผมในบ่อพื้นปูนหรือว่าเป็นกล่องที่เป็นตังไม้ก็จะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะครับผมถ้าเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ย จะใช้พื้นที่น้อยกว่าเท่าตัวครับผมแต่ว่าให้ผลผลิตเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ส่วนการใช้งานนะผมตัวนี้เนี่ยเขาสามารถให้ น้ำให้อาหารนะครับผมได้แบบอัตโนมัติเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมา กดสั่งใช้งานนะครับ โปรแกรมนะครับผมผมเซตไปแล้วผมว่า มีการให้อาหารสามเวลานะครับผม ระบบการให้อาหารอัตโนมัตินะครับผมผ่านตัวขาตั้งโซนิกตัวนี้ครับผมที่จะคอยเช็คระดับน้ำภายในท่อครับ ถ้าน้ำต่ำกว่าระดับที่กำหนดเนี่ยเขาก็จะคอยเติมน้ำให้กับจิ้งหรีดนะครับ